ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลืองาม งามพระธาตุลือไกล ฝึกช้างใช้ลือโลก สวัสดีค่ะ วันนี้ไกด์มิ้วจะพาทุกท่านไปชมสถานที่ที่น่าสนใจของจังหวัดลำปางกัน ก่อนอื่นเลยเรามารู้ประวัติคร่าวๆของจังหวัดลำปางกันค่ะ เขลางนครสร้างเมื่อปีพ.ศ. 1223 หากกล่าวตามตำนานจามเทวีวงศ์ ตำนานชินกาลมาลีปกรณ์ มีข้อความปรากฏคล้ายคลึงกันว่า เมืองแห่งนี้สร้างขึ้นตามดำริของพระนางจามเทวี ปฐมกษัตรีศรีหริภุญชัย พระประสงค์ในการสร้างเมืองให้เจ้าอนันตยศกุมาร พระราชโอรสแฝดน้อง โดยมิให้น้อยหน้าเจ้ามหาตยศกุมาร พระราชโอรสแฝดพี่ ที่ได้ครองเมืองหริภุญชัยต่อจากพระนางจามเทวี โดยพระราชทานนามเมืองใหม่ว่าเขลางนคร หลังจากเจ้าอนันตยศกุมารปกครองเมืองใหญ่อยู่ไม่นาน จึงให้สร้างอีกเมืองขึ้นใหม่ทางด้านทิศตะวันตก เพื่อเป็นที่ประทับแก่พระนางจามเทวี และให้ชื่อเมืองใหม่นี้ว่า อาลัมพางนคร อีกทั้งยังเป็นเมืองที่มีอาณาเขตติดกับเมืองเขลางนคร จึงทำให้ผู้คนเรียกรวมกันว่า นครเขลาอาลัมพาง ซึ่งต่อมาภายหลังกร่อนเสียงมาเป็นนครลำปาง ในปัจจุบันจากสภาพภูมิอากาศของจังหวัด ประกอบกับเป็นเมืองเก่าแก่ร่วม 1,300 ปี จึงทำให้จังหวัดลำปางเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ให้นักท่องเที่ยวได้มาศึกษาหาความรู้ ได้มาพักผ่อนหย่อนใจ ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณสถาน และโบราณวัตถุ จังหวัดลำปางยังมีตำนานพื้นเมืองบางฉบับเรียกชื่อเมืองลำปางว่ากุกกุตตนคร ซึ่งแปลว่าเมืองไก่ เมืองลำปางจึงมีสัญลักษณ์เป็นรูปไก่ค่ะ ซึ่งสามารถพบเห็นตามป้ายถนนและตึกเก่าหลายแห่ง แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชื่อเสียงของลำปางโด่งดังเรื่องไก่ก็คือ การทำถ้วยตราไก่ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปาง และอาจพบได้ที่นี่แห่งเดียวเท่านั้น นอกจากนี้ลำปางยังคงความเป็นเอกลักษณ์ โดยนำรถม้าเป็นพาหนะในการรับส่งผู้โดยสารมากกว่า 80 ปีแล้ว ปัจจุบันนะคะยังคงใช้เป็นพาหนะในการบริการนำนักท่องเที่ยวนั่งเยี่ยมชมเมืองสถานที่สำคัญของจังหวัดลำปาง ในบรรยากาศย้อนยุคที่หลงเหลือมาตราบเท่าทุกวันนี้ค่ะ ราคาบริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการรถม้า คือให้บริการรอบเมืองรอบใหญ่ ราคา 200 บาท เส้นทางจะผ่านแม่น้ำวัง ชมโบราณเก่าๆ สะพานแขวน สถานที่สำคัญอีกหลายที่ รอบเมืองรอบเล็ก ราคา 150 บาท จะใช้เส้นทางเดียวกับรอบใหญ่ แต่จะวิ่งในระยะใกล้กว่า ถ้าเป็นรายชั่วโมงจะคิดชั่วโมงละ 300 บาทค่ะ สามารถแวะชมวัดโบราณต่างๆ หรือสถานที่ที่ต้องการแวะชมได้ ซึ่งราคานี้จะเป็นราคามาตรฐาน ถัดมานะคะจะเป็นอาหารประจำจังหวัดลำปางกัน ลาบลำปางเป็นอาหารพื้นเมืองของภาคเหนือที่นิยมกินมากที่สุด ถือว่าเป็นอาหารถิ่นของคนลำปาง ซึ่งลำปางนะคะก็นิยมรับประทานกัน วัดพระธาตุลำปางหลวง เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีฉลู สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปาง เป็นวัดไม้ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย และเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วดอนเต้า หรือพระแก้วมรกต พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปาง และหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของวัดพระธาตุลำปางหลวงที่ไม่อยากให้พลาดโอกาสที่ไปชมคือ เงาพระธาตุกลับหัว ที่อยู่ด้านในของซุ้มพระบาท แต่การเข้าชมเงาพระธาตุกลับหัวในซุ้มพระบาท มีข้อห้ามไม่คุณสุภาพสตรีขึ้นไปนะคะ เวลาทำการนะคะเปิดตั้งแต่ 7:30 น.ถึง 17 น.ไม่เสียค่าเข้าชมค่ะ วัดปงสนุก ไฮไลท์สำคัญของวัดนี้นะคะคือ วิหารพระเจ้าพันองค์ ที่ได้รับรางวัลการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมดีเด่นจากยูเนสโก ปี 2008 และบริเวณด้านบนรอบในของตัววิหาร ได้รับการประดับด้วยพระพิมพ์ทองเล็กจำนวนมากถึง 1,080 องค์ และนี่จึงเป็นที่มาของวิหารพันองค์ที่ใช้เรียกกันอย่างติดปากค่ะ ภายในบริเวณวิหารนะคะยังเป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุศรีจอมไพรที่ชาวบ้านนั้นให้ความเคารพนับถือ ซึ่งมีรูปแบบงดงามด้วยสถาปัตยกรรม ที่เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปกรรมล้านนา พม่า และจีนค่ะ เวลาทำการนะคะเปิดทุกวันเวลา 5:30 น.ถึง 20:30 น.ไม่เสียค่าเข้าชมค่ะ วัดไหล่หินหลวง วัดศรีรัตน์ประภัตตาราม หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดไหล่หิน หรือวัดไหล่หินหลวงแก้วช้างยืน และในบางครั้งชาวบ้านรุ่นก่อนๆเรียกว่า วัดป่าหิน หรือวัดม่อนหินแก้ม วัดเล็กๆ ที่มีสถาปัตยกรรมงดงามตามแบบพุทธศาสนาแบบล้านนา วัดไหล่หินหลวงนับว่าเป็นวัดโบราณสถานที่ยังคงใช้ประกอบพิธีทางศาสนาอยู่ในปัจจุบันค่ะ และเป็นวัดสำคัญที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดลำปาง เวลาทำการนะคะเปิดทุกวันเวลา 8:30 น.ถึง 18 น.และไม่เสียค่าเข้าชมค่ะ กาดกองต้า ถนนคนเดินลำปาง กาดกองต้า หรือตลาดจีน ที่ชาวบ้านเรียกติดปาก เป็นย่านตลาดเก่าตั้งอยู่ขนานกับรามน้ำวัง ในซอยตลาดจีนริมน้ำ มีอาคารโบราณอายุเหยียบ100 ปี บนถนนตลาดเก่าตลอดทั้งสาย อีกทั้งไฮไลท์สำหรับคนที่มาเที่ยวลำปาง มีทั้งของกิน ของใช้ เสื้อผ้า ของฝาก ชุมชนกาดกองต้านะคะ ถือเป็นถนนสายเศรษฐกิจที่มีความเก่าแก่และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ในช่วงเย็นทุกวันเสาร์และอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ถนนคนเดินสายวัฒนธรรม ตลาดยามค่ำคืน ของขายเยอะ ผู้คนคึกคัก เจอกันทุกเย็นวันศุกร์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งถนนคนเดินยอดฮิตของชาวลำปางที่ไม่ควรพลาด โดยเทศบาลนครลำปาง และชุมชนตำบลเวียงเหนือได้จัดถนนสายวัฒนธรรม ที่สืบสานเรื่องการอยู่ การกินที่เรียบง่าย ตามวิถีของคนเมืองเก่า ซึ่งภาษาเหนือจะเรียกเป็นกาดมั่วคั่วแลง ในเช้าวันอาทิตย์เวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ถนนสายวัฒนธรรมแห่งนี้จะมีตลาดที่ชื่อว่ากาดมั่วคั่วงาย ซึ่งจะต่างจากตลาดเย็นวันศุกร์ คือข้าวของที่นำมาขายส่วนใหญ่จะเป็นกับข้าวกับปลา ผักผลไม้ รวมถึงขนมพื้นเมืองที่สำคัญนะคะในช่วงเช้าตรู่ เราจะได้เห็นชาวบ้านออกมาทำบุญตักบาตรกันตั้งแต่เช้า ที่บริเวณนี้นะคะ รวมถึงการเดินจับจ่ายเลือกซื้อข้าวของกันมากมาย อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ที่นี่นะคะมีชื่อเสียงที่โด่งดังเรื่องน้ำพุร้อนแจ้ซ้อน ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน อำเภอแจ้ซ้อน จังหวัดลำปาง เป็นธาตุน้ำแร่ที่เต็มไปด้วยโขดหินธรรมชาติ แช่อยู่ท่ามกลางแอ่งน้ำร้อน หากมาเที่ยวในช่วงเช้า ยามแสงส่องลงมายังบ่อน้ำร้อน คล้ายจะมีไอหมอกปกคลุมค่ะ น้ำแร่มีอุณหภูมิ 70-80 องศาเซลเซียส สามารถแช่ให้ไข่สุกได้ภายใน 15 นาที ทางอุทยานนะคะ จึงสร้างที่อาบน้ำแร่ขึ้นมาอย่างมาตรฐาน เพื่อบริการแก่นักท่องเที่ยว เพื่อจะได้มาแช่น้ำแร่ สภาพแวดล้อมภายในอุทยานนะคะ ยังตกแต่งได้อย่างสวยงาม ไม่แพ้รีสอร์ทเอกชน อัตราค่าเข้านะคะ คนไทยผู้ใหญ่ 40 บาท เด็ก 20 บาท ชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 200 บาท ส่วนเด็ก 100 บาทค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดลำปางค่ะ ห่างจากตัวเมืองลำปางเพียง 15 กิโลเมตร เป็นฟาร์มแกะที่ตกแต่งสถานที่นะคะได้น่ารักและสวยงาม มีมุมเก๋สวยให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพเล่น จุดเด่นของร้านนะคะอยู่ที่ป้ายใหญ่สีชมพูกับวลียอดฮิตที่เขียนว่าลำปางหนาวมากตั้งเด่นอยู่ด้านหน้า นอกจากจะได้สนุกสนานกับการให้อาหารแกะและถ่ายภาพแล้ว ยังมีในโซนของร้านค้าที่เน้นขายผลิตภัณฑ์จากนมแกะเป็นส่วนประกอบ เช่น เครื่องดื่มที่ทำจากนมแกะ รสชาติจะหวานมันอร่อยมาก คุกกี้นมแกะ ไอศครีมนมแกะ และโซนขายของที่ระลึก เช่น เสื้อ โปสการ์ด แมกเนต รูปแกะ ฟาร์มแกะ Hug you นะคะ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 19 นาฬิกา ส่วนเสาร์อาทิตย์จะเป็นเวลา 8 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา สำหรับการเข้าไปให้อาหารน้องแกะนะคะ จะเสียค่าเข้า 20 บาท รวมอาหารแกะด้วย พิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดี ตั้งอยู่ที่ถนนวัดจองคำ ตำบลพระบาท อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ หนึ่งเดียวที่ยังคงอนุรักษ์ประวัติศาสตร์แห่งความภาคภูมิใจ ให้สมกับที่ลำปางเป็นเมืองแห่งเซรามิกของประเทศไทย โดยจะแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงถึงประวัติของบริษัทในเครือธนบดี ต้นกำเนิดชามไก่ ต้นกำเนิดเซรามิกของเมืองลำปาง และสาธิตการผลิตชามไก่แบบโบราณ รวมถึงสามารถชมกระบวนการผลิตเซรามิกสมัยใหม่ได้อย่างใกล้ชิด เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเซรามิกและศิลปะให้สำหรับผู้ที่สนใจค่ะ พิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีนะคะ เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไกด์มิ้วขอลาทุกคนวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาเที่ยวด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ